พอแล้ว มันห่างไปเลย ไป ไป ไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามายิงกบนะครับ
นั่นดี นั่นดี นั่นดี
มาก็เลยพลาดหน่อยครับมื้อนี้ เฮ้ย ลงแล้ว ลงแล้วตัวนึง ลงแล้วตัวนึง โอ้ย ลงแล้วนี่ ยังมากันหน่อย ตัวลงแล้วแม่ นี่ผู้ นี่แต่ตาผู้ ระยะ 20 เมตรครับ 20 เมตรบ่คือ 50 นั่น โอ้ย ขึ้นเทิง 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 ขวม
บ่ได้ตั้งไว้
บ่ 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 มันไง มันสิบ่ลงได้มันยานี่ ขวม มันขวม ไม่ ไม่ ขึ้นไกลเถอะวะ
คือว่ามาอยู่นี่ นี่
พลาดครับ พลาดครับ
นี่ไปก่อน มันบ่ขึ้นบ่อนเก่าแน่นอน
บ่ถืก บ่ถืก กบหน่อย กบหน่อยครับ โอ้ย ถืออยู่ตัวนี้อยู่แล้ว
ฟูเลย
เออยิงแล้วมันฟู สิละ
เออฟูว่าได้ลงน้อยๆตัวนึง อยู่น้อยตัวนึง
เดี๋ยวมันอีกตัวนึง อ้าวบาดนี่ โอ้ยบัดสิเบานะเอาใส่กบนะ โอ้
ขาบ่มีกินมือนึง
มาขึ้นมา ใส่ล่ะ
ขา
มันตับแตกแล้ว
น้ำกระเทือนใช่ไหม
เออ บัด ใส่ นี่คน โอ้ my god เอาหมานคือเก่าครับพี่น้อง
ตัวน้อยๆนึง
นะ มึงตัวนั้นอีกบ่
มึงจะเข้าห้องเลย
นี่แหละครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง จมลงไปครับกบใหญ่ครับ บ่จมครับ จ้างบ่เหลือครับนั่นนะ เรียบร้อยครับ ฟูข้างล่างครับพี่น้องเดี๋ยวจะลงไปเอาครับ สองนัด <coughs> ถือจังหวะมัน ขึ้นมา ดูด อากาศขึ้นมาลอยตัวนะครับ มันก็เลยบ่จมนั่นน่ะ เหลืออยู่นี่3ตัวครับข้างทางนี้ แต่มันอยู่ในฝักตบบ่แน่ใจว่ามันสิ เห็นตัวบ่แต่เวลาขึ้น แต่ว่าตัวนี้นะเรียบร้อยแล้วครับสองนัด เห็นบ่ กบครับกบ นิ่งนะครับ เรียบร้อยครับ กบกบกบ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งตัวใหม่ครับ เห็นบ่พัน พรานน้อย เห็นบ่พรานน้อย มิดจีรีแท้เจ้า เดี๋ยวมันก็เต้นขึ้นโคก ตัวนี้ยังอยู่คือเก่าครับตัวนี้ สองนัดเข้าไป ยังดิ้นอยู่เว้ย ยังดิ้นอยู่วะ มันบ่ตายบ่วะ อยากแลบลิ้นแล้วเด้ล่ะ บ่ตายบ่คือดิ้นวะ เพื่อความแน่ใจ เอา สามนัดเข้าไป ตายก็เลี้ยงบ่โตแล้ววะ ตีงเด็กๆ อยู่เว้ย โอ้ กบนี่นานตายทีเดียวครับพี่น้อง เป็นอิหยังที่ทนทานมากเลย ยิงปืนแก๊ปยิงใส่สำนึงนี่ โดดลงน้ำเสือแล้วครับ แต่ว่าเขาตั้งชื่อว่ามนุษย์กบ มนุษย์กบ ใกล้ๆ ผมเลยครับ สองนัดครับ เรียบร้อยครับ สองนะครับผม บ่จมครับ ยิงสูตรนี้ครับนี่ ลอยตัวครับ ลอยตัวครับ หนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนู้นอีกสองครับผม ขึ้นนี่แล้วตัวนึงครับ บ่ไกลนะครับตัวนี้ ลอยตัวครับ ตาน้อย มาเอาก่อนปะ ไปเอาก่อนเดี๋ยวมัน ครับ ใหม่ไม้เดิมครับ โดดลงนี่สองตัว
ได้หรอ
ยัง รอดูก่อน ว่าจะขึ้นมาตัวใหญ่ไหม
บอกว่ามันจะรีคังเลย
นี่ปลาฟูข้างล่างปลาคอน้อย ปลาคอครับพี่น้อง ฟูข้างล่างอยู่ครับ <laughs> มึงตัวใหญ่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยว นายจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ นายจะขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้นะปลาช่อนน้อยเนี่ย ดีมันก็ตัวใหญ่ นี่แหละครับกบครับ เดี๋ยวน้ำบาดก่อนบาดยิงก่อน
มาก
ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ตัวบ่น้อยครับ
พอแล้ว
กลางลำครับ
จมบ่นี่
จมครับเพียงแต่เลือดครับ ถือกแน่นอนครับตอนนี้ ถือกบ่ตัวน้อยจะวะ ตัวบักใหญ่หนึ่งได มึงมันโดดขึ้นยังตัวน้อยๆหนึ่ง
ห้อยมันเลี้ยวตัวลงแล้ว
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกตัวครับ อีกตัวหนึ่งครับ โดดสองตัวเนาะ
โดดสอง
โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยลงเอาครับ ดูอีกตัวก่อน เอาครับ นักประดาน้ำหน่วยกู้ภัยเรากำลังลงแล้วครับ กูขาดลงดิ ขาดบ่ได้ครับ เอ้า ตัวนี้เป็นอาหารครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าครับ ขาดบ่ได้ครับ หาอยากหากิน ตามภาษาไทยบ้านเฮา สิไปซื้อกินอะไรครับบ่มีเงินซื้อดอก
โควิดแห่งไร
โควิดแห่งนี้อยู่ นี่ยังก็คอยหานี่ละลงหันละเต็มๆเลย สาวหาเบิ่ง เอาละครับนักประดาน้ำครับ งัวใหญ่หมดลงเลยครับงัวใหญ่ <laughs> นั่น ใสสวยอีกแล้ว บ่หน่อยครับ รุ่นนี้หาโตโลได้บ่ตาหน่อย
ได้อยู่
หาโตโลได้อยู่ด้วยครับนี่ เอา
ก็แล้วซ้ายนี่ได้3ตัวแล้วดิ4ตัวแล้วดิ
สี่ตัวแล้ว
4เลยสาเลยนี่
ไม้งามเนาะ เฮ้ยใส่กลางหลังเลย เรียบร้อย เอาหน่ะมานะ ผักตบ ผักตบ เหง้าใหญ่ๆ มานะ นะ เออ เอาเหง้าใหญ่ๆ มาให้แหน่ ใส่สระนี่ มาเลยเอาปลาเขาจะสิได้ฮื้อขึ้นนำกัน นี่ครับ รูนี้แหละครับ นี่ครับ รูนี่ ขาวๆ นี่ครับ ไม่ผิดหวังครับพี่น้อง เอา หมานครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเช็คยอดกันอยู่บ้านครับ เช็คว่าสิได้จักแต้ม โอเคครับผม เดี๋ยวให้แมวน้ำมัน <laughs> ขึ้นมาก่อน มาอีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง <coughs> โดดลงไปแล้วสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่ามันจะขึ้นจักตัว แล้วมันจะขึ้นให้เห็นบ่ <laughs> หรือว่าจะลอยขึ้นทางข้างหนองสา เดี๋ยวมาลุ้นมาครับ กี่เห็นขึ้นแล้วตัวหนึ่งอยู่ ครับ ตัวหนึ่งครับ จมลงไปแล้วครับ จมแล้วครับ ตัว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วตัวหนึ่ง ไม้สระครับ ไม้นี่นะครับ
มึงได้บางอย่างเดียงบ่
นี่ นักประดาน้ำกำลังสิลงไปหาซากศพของผู้ต้องหาอยู่
เฮ้ย บ่ได้กันเลยว่ะ
เออ เศร้าๆ ค่อยๆ มันสิมื่น มื่นกว่าป่าพุ้นเด้ เศร้านี่นะ
เศร้าเลยนะ
แถวนั่นล่ะ ย่างไปตรงไหนน้อยนึง เจอแล้วครับ
บ่แม่น
บ่แม่น โอ้ย ตั๋วกันเนาะ ตัวหน้าเจ้านั่นล่ะ แถวๆ นี่ล่ะ บ่ลงไปเลิกปานนั้นดอก เออ โอ้โห ตัวใหญ่แท้นี่นะ เบิ่งก็ยังตัวน้อยๆ นึงอยู่เทิงในกล้องนะ
สิสอดไปเลยเหรอ สอดไปเลย
เอาขึ้นมา โอ้ ครับ หมานแล้วครับผม นี่บักเอฟครับ มาอีกหม่องนึงเฮา ย่างมาเทิงพี้ นั่นนี่ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ปลายนี่แหละนี่ นี่หม่องนี่แหละนี่ ข้างกลางนี่ ต้นนี่ ส้นนี่ อยู่แถวนี่แหละนี่ นั่นละ เอาหมองตัวนี้ไปก่อน ตัวใหญ่คือกันตัวนี้
งามไหมเดี๋ยวทีนี้
ยับมานี่อีก
เอาตัวเดียวไว้เนี่ย
ยับมานี่แล้วมองหม่องนั่นละ มา โอ้ ปึ๊บ โอ้ เก็บเลยครับ โอ้ บ่แม่นน้อยเด้นี่ โอ้นะ
ตื่นหัวเสียบลงไปจังซี่แล้ว
แล้วแล้ว
มันบ่ถึงหาข้าวเดียวนี่
บ่หมานหรอกครับผม บัดนี้ตัวนี้ บ่เห็นแล้ว ปะ ย้ายเฮา ไปครับ เดี๋ยวไปหมายต่อไปครับ ใกล้สิค่ำแล้ว อึ๊บ
แพ้คอยเอา
ครับผม มาเช็คผลงานครับ นี่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวครับ ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว เจ็ดตัวครับผม โอ้โห ตัวใหญ่ครับ
โอ้โห ตัวใหญ่
โอเคครับผม หมานคือเก่า มื้อนี้บ่ได้จ้ำแจ่วแล้ว <laughs> บ่หมานก็จ้ำแจ่ว <laughs> แก้ว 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 เฮา
กลางเลยครับ เขาเจ้าพากันเก็บ